วันนี้บ่าวปอพากินพาเที่ยวนะฮะ บ่าวปอ channel ครับ เดี๋ยวจะพามา ดูความสวยงามของพัทยาครับ ยามเช้าในเวลา7โมงเช้า8โมงเช้าครับผมมาเรามาดูกันเลยครับ วันนี้จะให้มาชมความสวยงามของเมืองพัทยานะครับ เมืองที่ไม่เคยหลับไหล แต่ตอนนี้ก็ หลับยาวเสียเหลือเกิน จากในสถานการณ์โควิด -19 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ภาพบรรยากาศสวยๆเลยนะครับ เก็บมาให้นะครับ วันนี้นะครับ บ่าวปอได้มีโอกาสขึ้นมา ข้างบนเขาสทร5นะครับ ข้างหน้านี้เป็นเรือนะครับเรือท่องเที่ยวเรือข้ามไปเกาะล้านนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีลูกค้าก็จะจอดเรียงรายกันอย่างนี้นะครับ เรือเจ็ตสกีเรือบานาน่าโบ๊ท ช่วงเช้านะครับ8โมงกว่านะครับ นี่โซนพัทยานะฮะ ตรงนี้อยู่โซนพัทยาใต้นะครับ แต่ข้างหน้านี่เป็นโซนพัทยากลางพัทยาเหนือนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ จะให้ดูความสวยงามท่าเทียบเรือของพัทยานะครับ อันนี้โรงแรมที่หยุดชะงักการสร้างนะครับ มาสักการะนะครับ มาไหว้ ก็เราจะมาสักการะบูชานะครับ องค์ท่านชื่ออะไรนะ
กรมหลวงชุมพร
กรมหลวงชุมพรนะครับ ผมก็ลืมนะครับทำงานเยอะไปหน่อยลืม <laughs> เดี๋ยวเรามาสักการะกรมหลวงชุมพรนะครับ นะฮะจุด บูชานะฮะของพี่เขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกัน จุดนี้เป็น จำลองของปราสาทสัจธรรมนะครับ ของจริงจะอยู่ที่พัทยาเหนือนะครับ แต่ตรงนี้เป็นที่สักการะบูชาของกรมหลวงชุมพร นะครับ เขาสทร5นะครับ ใครมาเที่ยวพัทยาแวะมาสักการะบูชากรมหลวงชุมพรได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ไปดูวิวข้างในนะครับ ใครที่มาเที่ยวพัทยาแวะมา ได้นะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ วิวจุดตรงนี้สวยงามมากครับ สวย นี่ฮะกรมหลวงชุมพรนะครับ มาสักการะบูชาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ เป็น จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้สามารถมองไปข้างล่างได้สวยงามมากครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะพัทยาครับ แต่ช่วงนี้โควิดก็ ยังนักท่องเที่ยวยังไม่เข้ามาครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะครับ ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ รู้สึกดีที่มีเธอนั่งใกล้ๆนะครับ อ่าวพัทยา เราจะมีชั้นที่2นะครับ สามารถมีตรงที่นั่งให้ กับ นักท่องเที่ยวได้ที่มาสักการะบูชากรมหลวงชุมพรนะครับ จุดโซนนี้สามารถนั่ง ถ่ายรูปชมวิวได้เลยครับ สวย ไม่มีต้นไม้บัง นะครับ พัทยาของเราครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกรมหลวงชุมพรนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับ เดี๋ยวเราจะบูชากรมหลวงชุมพรกันนะครับ มาขอพรท่านนะครับ ขออนุญาตนะครับ นะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับ สาธุ โอเค เดี๋ยวเราเอาชุดที่เราบูชามาถวายท่านดีกว่าครับ บูชาสักการะกรมหลวงชุมพรเสร็จอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม พอดีลืมไม่มาคนเดียวครับ ไม่มีขาตั้งกล้องมาก็เลย หยุดชะงักการ ถ่าย ก็เลยมาบูชานี่ครับธูปที่เราบูชาไปนะครับ หมากพลูนะครับ แล้วก็ ดอกดาวเรือง แล้วก็แจกันของเรา เนี่ยครับ ให้ท่านนะ สาธุสาธุครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นที่จุดประทัดนะครับ นี่ครับ เป็นที่จุดประทัดนะครับ ตรงนี้สวยงามมากครับท่านผู้ชม มีโอกาสมาสักการะบูชากรมหลวงชุมพรได้นะครับ กรมหลวงชุมพรได้นะครับ ขอพรท่านนะครับ โอเคครับ วันนี้บ่าวปอ channel ก็ พาทุกท่านมาดูความสวยงามของเขาสทร 5และ มาบูชากรมหลวงชุมพรนะครับ วันนี้บ่าวปอ channel ก็ ฝากช่องด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับบ่าวปอ channel จะได้ทำคลิปต่อไปให้ทุกท่าน ดูนะครับ ความสวยงามของเมืองพัทยาตรงไหนจุดไหนเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนะครับ Channel ก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวปอปอ channel จะพาไปเที่ยว ส่วนของพัทยาตรงไหนจุดไหนเดี๋ยวพอพาไปเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีสวีดัสครับ สวัสดีครับ